ขอเจริญพร พุทธบริษัท ญาติโยมแฟนคลับ ของหลวงพี่กาโตะ ทุกคนทุกท่าน ในขณะที่เรานั่งรถวันนี้ ก่อนที่จะขึ้นเทศ งานบำเพ็ญกุศลศพ ก็ถือว่าวันนี้เรา ได้มาพบหน้าพบตา เจริญพรคุณโยมออนอุมา พิมพ์เข้ามาได้คุณโยมทักทายเข้ามาได้ โอ้ถือว่ามาเจอหน้าเจอตากันห้าร้อยกว่าคนดูดิเข้ามาดูแป๊บเดียว นะ ก็ขอบคุณกับการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องหลวงพี่กาโตะ นะครับ วันนี้ก็จะมาขอบคุณ ขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมที่มาอวยพร เนื่องวันคล้าย วันเกิด ของหลวงพี่กาโตะ นะครับ ก็ขอขอ ขบอกขอบใจนะมากๆแล้วก็เข้าไปดูทุกเม้นทุกคอมเมนต์ทุกทุกทุกกดแชร์กดไลค์ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชนิดดี เป็นยาใจชนิดดีให้กับหลวงพี่กาโตะในปีนี้ ไหนใครรู้แล้วบ้างว่าหลวงพี่กาโตะอายุเท่าไหร่ เม้นมาหน่อยสิ ใครรู้แล้วว่าอายุเท่าไหร่เม้นมานี่ โอ้เก้าร้อยคนเจริญพรโยม อยู่ที่ไหนกันมั่งอะโยมอืม เกิดเก่งโง่เบอร์โง่คือบ้า ไม่เกิดดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ ขออนุโมทนาบุญกับโยมนะที่ทำบุญเก้าอี้ เก้าอี้หลุย มานะ ขออนุโมทนาบุญด้วยโยมแม่ไอ้กับโยมพี่ ชื่อเฟซว่าลิง เออเข้ามาดูเยอะมาก เจ๊เพลินนะ ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันก็หนักอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจ ให้กับพุทธบริษัททั้งหลายเข้มแข็ง และเข้มข้น เข้มแข็งคืออดทนเข้มข้นคือต้องป้องกัน นะดูแลตรวจตัวเองวิธีการป้องกันป้องกันอย่างไรบางคนใส่แมส ใส่ใส่ถอดออกแล้วไม่รู้ถอดทำไม โอเคแหละเราเข้าใจว่ามันหายใจไม่ออกแต่เรายอมหายใจไม่ออกหายใจไม่คล่องกับตอนที่ใส่แมสดีกว่าตอนที่เขาแย่งท่อแล้ว นะ อันนี้เราต้องมองในในในเชิงที่มันลึกลงไปว่าถ้าเราเกิดเป็นขึ้นมาหนักนี่จะทำยังไง คนที่ตายกับโควิดนี่น่าสงสาร คนไทยเราก็เยอะ เป็นห่วงนะ เป็นห่วงจริงๆนะเพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้มาให้คุณโยม ต้องกลัวจนเกินไปไม่ได้หมายความว่าคุณโยมขลาดจนเกินไประแวงจนเกินไป ความคิดมันอยู่ที่เราเราจะคิดยังไงก็ได้ เราจะไม่ได้ตายกับความทุกข์แต่เราจะตายกับความคิดอันนี้สำคัญ นะ ฝากคุณโยมไว้ด้วย งานนิมนต์ก็ยังมีก็ต้องไปเพราะคนมันไม่หยุดตาย โควิด สิบเก้า นี่มันหยุดคนเกิดไม่ได้ หยุดคนแก่ไม่ได้ หยุดคนเจ็บไม่ได้และหยุดคนตายไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องไป ต้องไปเทศฉลองศรัทธาญาติโยม ถ้าเราไม่ไปแล้วใครจะไป ต้องช่วยช่วยหยวนหยวนภาษาบ้านเราก็เรียกหยวนหยวน หยวนหยวนคือช่วยช่วยกัน แบ่งแบ่งกัน ขอให้สุขภาพหลวงพี่แข็งแรงปราศจากโรคภัยโยมก็เหมือนกันนะ หน่อยอายุหลวงพี่กาตูไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดเลย คุณโยมเหมือนใจร้ายเกินไปนะว่าหลวงพี่หน้าแก่เกินนะ ในช่วงนี้ต้องใช้ธรรมะมาปรับอารมณ์ใจนะโยมเอาธรรมะมาบรรเทาจิตใจ ธรรมะช่วยได้ ธรรมะช่วยได้จริงๆอย่างนิมนต์ท่านไปเทศแถวบ้านบ้างค่ะต้องทำไงบ้านโยมอยู่ที่ไหนอะครับ อรัชนกแก้วบัวดีเจริญพร สาธุสาธุ อรุณี เส้งดำเจริญพร คุณโยมลูกลิงบางเขนบางเสนก็ ถวายเก้าอี้มาคุณโยมแม่คุณโยมแม่ ไอ้ก็ จากชลบุรีก็ถวายเก้าอี้มา โยมที่จะสนใจจะร่วมบุญเก้าอี้ก็ยินดี นะ แสดงตัวเข้ามาได้วันนี้อาตมาเทศไม่ไกลจากวัด นะครับ การเดินทางก็เราจะดูแลอย่างดีดูแลเข้ม ทั้งคนขับทั้งพระนักเทศก็ฉีดครบหมดแล้วสองเข็ม นะถ้าก็เปิดได้บูธเข็มสามก็อมลาวเข็มสาม แขนซ้ายฉีดแอสตราเซเนกา แขนขวาซีโนแวคของฟรี ขาซ้ายโมเดอร์นาของดี ขาขวาไฟเซอร์รอไปปีฉีดแน่นอน <laughs> ตอนนี้ที่ใต้ก็ฝนตกบ้างคุณโยมนะคุณโยมก็เหมือนกันนะต้องต้องดู คุณโยมก็ต้องดูสุขภาพให้ดีดูแล นะเจลนี่อย่าให้ขาดแมสอย่าให้ขาด เจลนี่ขาดได้แต่แมสนี่ขาดไม่ได้เพราะว่าถ้าแมสขาดนี่มันจะไม่มีอะไรเกี่ยวที่หู <laughs> เพราะมันขาด อืม ก็ก็เจริญพรโยมคนตายปีนี้วัดเพ็ญญาติ จะทอดกฐินสามัคคีวันที่ อ่า วันที่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไป ประธานในพิธีองค์กฐินก็คือ อ่าคุณโยมแม่กนกพรเดชเดโช กนกพรเดชเดโชคือใครก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ยินดี เรามาร่วมกัน เดี๋ยวอีกประมาณ สอง สาม สี่ วันหลวงพี่ก็จะได้ เริ่มทำบัญชีวัดคือบัญชีวัดคืออะไรคือทำเป็นบัญชีกฐินแล้วก็นำนำลงใน เฟซบุ๊ก ให้คุณโยมได้ร่วมบุญ ตอนนี้ไม่ได้ ให้คุณโยมได้ไปดูซุ้มประตูแต่จงจริงๆบอกคุณโยมว่าตอนนี้เริ่มขึ้นอิฐแล้วเอาอิฐปูแล้วเอาอิฐ ก่ออิฐแล้วเป็นรูปเป็นร่างของซุ้มประตูเยอะมากสวยงามมากและใหญ่มากของจริง นะขออนุโมทนาบุญด้วย เจริญพรโยมพันสี่ร้อยคนนะ ก็อย่าไปไหนกันอยู่กันจับมือกันอย่าทิ้งกัน สั่งของสั่งอะไรก็คุณโยมระมัดระวังให้ดี หลวงพี่นี่เทศงานคนที่ตายกับโควิดนี่ก็หลายงานแล้ว ล่าสุดก็คือเอากระดูกใส่ในเคอรี่ส่งเคอรี่เลย ระวังนะคุณโยมนะก็ส่งผิดบ้านนะบางทีโดคนตายอยู่นะ <laughs> เป็นเทศที่วันก่อนเป็นเทศนู่นนะ ก็กระดูกใส่เคอรี่มา ขนาดกระดูกคนตายเนี่ยขนาดนั้นแล้วคุณโยม หลวงพี่จำได้ไหมคะที่ถ่ายรูปหลวงพี่ที่ห้วยปริกค่ะ โอ้จำได้โยมจำได้แต่ว่าจำหน้าไม่ได้ดิ อยากได้คำคม เขาบอกว่าถ้ารักสบายเราจะได้แบบธรรมดา ไม่มีใครอยากได้หรอกแบบธรรมดานะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากได้แบบธรรมดาจงจำไว้ว่าอย่ารักสบาย เป็นกำลังใจกับทุกคนนะ ดูแลสุขภาพครับอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ก็บางคนก็ป่วยบางคนก็ไข้บางคนก็ไข้ขึ้น ก็อย่าไปตกใจอย่าไปคิดมากว่าฉันเป็นโควิดบางทีไม่ใช่นะ บางทีไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องประมาท นะ เอานะหลวงพี่ใกล้จะถึงงานแล้วครับคุณโยมครับด้วยความนึกถึงรำลึกนึกถึงคุณโยมเลยมาเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนัดกันเอาไว้ว่าเราจะมาไลฟ์สดในช่วงวันเกิด วันใกล้วันเกิดแต่พอดีหลวงพี่ติดงานนิมนต์โยมมากันเยอะเมื่อวานนี้เยอะมาก แล้วก็ต้องขอบคุณอีกทีขอบคุณคุณโยมอีกทีหนึ่ง ที่มาร่วม กล่าวคำอวยพรวันเกิดนะดูหมดเลยเห็นหมดเลย นะแล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือโยมท่านไหนที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ เก้าอี้ถวายวัดเพ็ญญาติเพื่อที่จะใช้ในงานทอดกฐินก็ inbox ทักแชทมาได้นะครับคุณโยมเดี๋ยวจะมีทีมงาน ให้รายละเอียดไป แล้วก็ชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหรียญหลวงปู่กล่อมลืมเลยเดี๋ยวไม่ได้พูดไม่ได้โยมหลายท่านจองมาเยอะมากตอนนี้บอกตรงๆว่าจองมาเยอะมาก คุณโยมไม่ต้องกลัวครับหลังจากออกพรรษาเหรียญจะเริ่มผลิตไปตามขั้นตอน หลังจากนั้น หลวงพี่ก็จะทำรันรายการตามไปเรื่องตามเรื่องราวหาวันพุทธาภิเษกเรียบร้อยเหรียญหลวงปู่กล่อมนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนมาจองที่วัดแล้วมีคนมาที่วัดและจองเหรียญหลวงปู่กล่อมเยอะมากก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเอากันไม่ทันเลย ทำกันไม่ทันเลยตอนนี้คือเยอะ ก็เลยตั้งใจว่าจะให้ทุกคนได้เหรียญทองมีทั้งหมดสิบเหรียญตอนนี้เหลือแค่สี่เหรียญแล้วนะครับทองทองคำแท้เหลือแค่สี่เหรียญแล้ว นะครับน้ำหนักบาทกว่านะครับ สิบหกจุดสิบ สิบหกจุดสิบเก้า ว่า สิบหกจุดเก้า ประมาณนั้นนะ นะครับ ฝากคุณโยมด้วยนะ คุณโยมไม่ต้องกลัวครับโยมคนไหนที่โอนปัจจัยเข้ามาแล้วเรื่องเหรียญเตรียมตัวรอตั้งใจทำใจเย็นๆนะครับ อ่าโอเคขออนุโมทนาบุญญาติโยมด้วยวันนี้หลวงพี่ขอตัวก่อนนะครับนึกถึงคุณโยมทุกคนทุกคนทุกท่านถ้าว่างก็จะเข้ามาอีกครับเจริญพรครับ